อยากขอสักทีสักทีจะได้ไหม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการหล่อเหลือรับประทานนะครับ เป็นประจำทุกวันพุธนะครับ ทางช่องซักทีวีอย่างเช่นเคยนะครับ และวันนี้ครับก็เป็นวันที่ผมต้องเล่นละครเวทีนะครับ แล้วฝังตัวอยู่ที่ห้างเอสพลานาดอย่างเช่นเคยเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ก่อนจะเล่นเนี่ยผมก็ต้องวอร์มออกกำลังกายใส่ชุดวอร์มมาเห็นไหมฮะเอาวันนี้เต็มที่วอร์มร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะเล่นละครเวที แต่การที่ไปวอร์มเนี่ยมันใช้พลังงานครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้ท้องร้องโดยเด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวเล่น ๆ ไปท้องเกิดร้องขึ้นมาเนี่ย คนดูได้ยินเสียงท้องร้องจะเสีย feel กันเปล่าๆนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเลยจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนเนี่ยมาดูอาหารที่ผมฝากท้องไว้อีกหนึ่งร้านอยู่ที่ห้างเอสพลานาดนี่แหละครับ เดี๋ยวตามผมมาดีกว่าครับ รู้ไหมล่ะครับว่าซาลาเปาลูกนี้เนี่ย มีต้นกำเนิดมาจากความรักของคุณแม่นะครับ ก็เริ่มต้นมาจากคุณวราภรณ์ ที่เป็นต้นกำเนิดของซาลาเปาวราภรณ์นี้แหละครับแกมีลูกอยู่ 4 คนนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ลูกทั้ง 4 คนเนี่ยจะกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย แกก็จะ ต้องไปซื้ออาหารจากข้างนอกครับ มาให้ลูกทานกัน ทานไปทานมาบางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่พอแล้วก็ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ คุณวราภรณ์ก็เลยเริ่มต้นคิดค้นสูตรซาลาเปาวราภรณ์ขึ้นมา เพื่อให้ลูกๆแกทั้ง 4 คนเนี่ยได้ทานอย่างอิ่มหนำสำราญ
วราภรณ์นะคะเกิดขึ้นมาจากคุณวราภรณ์สุธัญญาหรือว่าคุณแม่นะคะคือคุณแม่แต่ก่อนก็เป็นแม่บ้านค่ะแล้วก็มีลูกสี่คนแต่แต่ละวันที่ลูกกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยก็จะซื้อซาลาเปาติดมือมาทานคุณแม่ก็เลยแบบเออเราเคยมีสูตรของอาม่า ซึ่งคุณแม่คิดว่าเป็นสูตรที่อร่อยอร่อยกว่าท้องตลาดแล้วก็ถ้าเป็นฝีมือคุณแม่เองเนี่ยคือเขาก็จะทำในการคัดสรรคุณภาพหรือว่าดูแลการความสะอาดหรือคุณภาพของสินค้า นะคะคุณวราภรณ์ก็เลยคิดที่จะทำซาลาเปานี้ขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าพอทำไปปุ๊บเนี่ยทำขายอยู่ที่บ้านนะคะก็จะมีลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็แบบอุ๊ยน่าทานขายไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าพอลูกค้าไปซื้อทานก็เลยติดใจแล้วก็โทรมาสั่งเป็นออเดอร์แล้วก็พอเสร็จทีนี้พอเป็นออเดอร์เสร็จก็จะมีการโทรมาสั่งร้านวราภรณ์ซาลาเปาใช่ไหมก็เลยเป็นที่มาของชื่อค่ะ
หนำซ้ำยังไม่พอนะครับทำเผื่อลูกๆแล้วเนี่ยยังทำเผื่อขายด้วยนะฮะจากจุดเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยกลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตมาถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะครับ อร่อยมากๆครับขอบอก
คุณวราภรณ์ขายมาแล้วทั้งหมด 18-19 ปีแล้วค่ะแต่ว่าในรุ่นของคุณภูมิซึ่งเป็นรุ่นลูกอะค่ะก็ได้มีการคิดมาขยายสาขาที่เห็นตามตลาดตอนนี้นะคะ
ซาลาเปาวราภรณ์นะฮะ สูตรดั้งเดิมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสูตรของครอบครัวที่มาจากเมืองจีนแท้ๆเลยครับ เดี๋ยวผมขอกลืนให้หมดก่อนเต็มปากเต็มคำมาก แรกเริ่มเดิมทีครับร้านซาลาเปาวราภรณ์เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินใกล้ๆกับวัดบวรนะฮะเหตุผลที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพราะว่ามันใกล้โรงเรียนลูก ยังผูกพันกับเรื่องความรักอยู่นะฮะซาลาเปา ก็ขายไปเรื่อยๆไม่เป็นธุรกิจเล็กๆครับมีลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้าที่มารับลูกที่โรงเรียนเนี่ยก็แวะผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนกันบ้างเป็นครั้งคราว ต่อมากิจการเริ่มโตขึ้นมาอีก step หนึ่งครับย้ายร้านจากราชดำเนินเนี่ยมาอยู่ที่ถนนนางเลิ้งใกล้ๆกับสนามม้านางเลิ้งก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานของซาลาเปาวราภรณ์เลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะอย่างที่สาขานางเลิ้งนะคะก็จะเป็นสาขาแรกที่เราเปิดนะคะคนก็จะรู้จักวราภรณ์ซาลาเปาจากสาขาตรงนั้นทำให้ทุกวันนี้ยังมีบรรยากาศของกลิ่นอายที่ลูกค้ายังคงติดใจและไปอุดหนุนเป็นประจำนะคะวราภรณ์ซาลาเปาที่นางเลิ้งเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นตึกแถวธรรมดาค่ะ2ห้องนะคะ คุณวราภรณ์ก็ปั้นไปแล้วก็นึ่งขายสดๆไปอยู่หน้าร้านนะคะมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้มีการปรับปรุงร้านรีโนเวทร้านให้ทันสมัยมากขึ้นมีการติดแอร์เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้าแต่ว่า ในเรื่องของ Product ในเรื่องของสินค้าความอร่อยของวราภรณ์ยังคงเหมือนเดิมค่ะ
จากร้านนั้นเนี่ยใครจะเชื่อครับว่า ตอนนี้เนี่ยซาลาเปาวราภรณ์นะครับขยายไปถึง 36 สาขาเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีสาขาใหม่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะฮะที่กำลังจะเปิดใหม่นะฮะใครเป็นแฟนซาลาเปาวราภรณ์ก็ไปติดตามชิมกันได้ที่นั่นเลยนะครับ
รูปแบบของวราภรณ์เนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบก็จะมีแบบนั่งทานอย่างเช่นเอสพนาดนะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบ kiosk ก็คือมีแบบ take home กลับบ้านอย่างเดียวถ้าเป็นนั่งทานเนี่ยก็จะมีทั้งอาหารจานเดียวติ่มซำชุดหมั่นโถขาหมูซาลาเปาเครื่องดื่มไว้บริการนะคะแต่ว่าถ้าในรูปแบบของ kiosk เนี่ยก็จะเป็นซาลาเปากับขนมจีบ
จุดเด่นของซาลาเปาวราภรณ์ทุกครั้งที่ผมกินนะฮะแม้แต่กับเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ที่เพิ่งกินหมดไปนะฮะนั่นคือตัวแป้งนะครับที่ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะกินตอนร้อนๆเนี่ยก็อร่อยแล้วก็นุ่มมากหรือว่าจะเย็นแล้วกินเลยทั้งที่เย็นๆอยู่เนี่ยเวลาที่ผมซ้อมละครบางครั้งเนี่ยก็ซื้อขึ้นไปกินที่โรงละคร เย็นๆก็ยังอร่อยยังนุ่มไม่แข็งกระด้างหรือกลับบ้านไปแล้วจะเอาเข้าไมโครเวฟไปอุ่นอีกทีตัวแป้งก็ยังนุ่มอร่อยเหมือนทานที่ร้านเหมือนเดิม
ก็มีสูตรก็ต้องมีสูตรเฉพาะที่จะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยนุ่มอย่างบางที่อย่างเงี้ยถ้าเราซื้อไปแล้วตากลมหรืออะไรเงี้ยค่ะเก็บไว้ตอนเย็นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าแป้งจะแข็งแต่ของทางเราเนี่ยจะไม่แข็งยังสามารถที่จะทานได้เวลา ทานลงไปเนี่ยก็จะมีความนุ่มของเนื้อแป้งอยู่ และอย่างหมูอย่างเงี้ยเราก็ใช้หมูปลอดสารไม่ใช่ใช้หมูเขียงก็จะไม่มีสารเร่งเนื้อแดงนะคะซึ่งจะเป็น ประโยชน์แล้วก็เป็นคุณภาพที่ส่งให้จนถึงมือลูกค้า
ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งครับอันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของซาลาเปาเลยก็คือไส้เนี่ยครับเขาปรุงรสมาได้พอดีแล้วก็มีความหอมของพริกไทยซึ่ง ผมเชื่อได้เลยว่า คนที่ชอบความ เผ็ดหน่อยๆร้อนหน่อยๆเนี่ยจะชอบมากเพราะว่า มันเข้าถึงรสมากเลยรวมถึงไข่ที่เอามาใช้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันไม่แข็งอะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับไข่นะไม่รู้ว่าเป็นวิธีการนึ่งหรือเปล่าที่รู้สึกว่าทำให้ไข่ไม่แข็งไม่กระด้างเหมือนซาลาเปาที่เรากินทั่วๆไป สรุปออกมาแล้วเนี่ยก็ได้ซาลาเปาที่ perfect มากลูกหนึ่งซึ่งผมเพิ่ง กินเข้าปากหมดไปเต็มปากเต็มคำเลยครับอร่อยสุดยอดจริงๆวราภรณ์
เราจะต้องคัดสรรคุณภาพนะคะให้เหมือนกับที่คุณแม่เคยทำให้เราทานเพราะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้วราภรณ์แทบไม่ได้ PR เลยไม่ว่าจะลงหนังสือพิมพ์วิทยุหรือโทรทัศน์นะคะที่ลูกค้ารู้จักวราภรณ์กันได้จนถึงทุกวันนี้เหมือนการบอกปากต่อปาก เท่ากับลูกค้ามั่นใจในคุณภาพก็เลยทำให้เราคิดว่าวราภรณ์เนี่ยคือซาลาเปาคุณภาพที่ลูกค้าสามารถหาซื้อและเข้าถึงได้ง่ายค่ะ
และเมนูวันนี้ที่ผมสั่งนะครับนอกจากซาลาเปา ไส้หมูสับที่เป็นเหมือนกับ signature ของวราภรณ์แล้วนะครับก็ยังมีติ่มซำมีเมนูให้เลือกอีกมากมายนะครับและที่โดมสั่งมาตอนนี้ อยู่ข้างหน้าผมแล้วนะฮะก็ มีเมนูหลากหลายครับผมเริ่มกันจากสิ่งที่คุ้นเคยกันดีในร้านติ่มซำขนมจีบครับอันนี้เป็นไส้ปูนะครับก็ เดี๋ยวจะชิมให้ดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างต่อไปฮะเก๋าครับอันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ต้องสั่งกัน อีกอันนึงครับสำหรับคนที่ ชอบอะไรแบบตีนๆนิดนึงนะฮะผมก็สั่งมาครับตีนไก่ ตุ๋นอบเต้าซี่นะฮะเขาเรียกก็อร่อยมาก อีกอันนึงครับเป็นซี่โครงนะครับน้ำแดงอร่อยมาก เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะในความรู้สึกผมเกี่ยวกับ ติ่มซำของที่นี่นะจ๊ะ อันแรกครับ ขนมจีบปูนะฮะต้องบอกว่าเป็นขนมจีบปูจริงๆมีกลิ่นมีรสชาติของเนื้อปูไม่ใช่ขนมจีบแบบวิญญาณปูที่แบบตายไปในชาติที่แล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้คือ ปูแท้ๆมาถึงเมนูต่อไปครับนั่นคือฮะเก๋านะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ปราบเซียนนะฮะเก๋าเนี่ยไปกินบางร้านมาเนี่ยอย่างอื่นอร่อยหมดเลยมาตกหมาตายที่ฮะเก๋า เพราะว่าฮะเก๋าเนี่ยเป็นอะไรที่ เรื่องแป้งเนี่ยสำคัญมากหนาไปนิดเดียวเนี่ย ถึงกับทำให้ไส้ข้างในที่อร่อยอร่อยเนี่ย เสียรสชาติไปเยอะ บางไปเนี่ยบางทีผิวสัมผัสเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามัน ไม่ได้ความหนืดไม่ได้ความเหนียวของแป้งผมจะมาชิมฮะเก๋าที่วราภรณ์นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ต้องบอกทุกๆคนที่ชมอยู่ตามความจริงนะครับว่าอาหารที่สั่งมาอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยได้ถูกสั่งมาก่อนที่ผมจะมาชิมเนี่ยประมาณ20นาทีแล้ว ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าฮะเก๋าเนี่ย ถ้าเย็นเนี่ย รสชาติหรือว่าแป้งความแข็งของแป้งเนี่ยจะเปลี่ยนไปทันทีจะแข็งขึ้นมาทันทีแต่ฮะเก๋าของที่นี่นะประหลาดมากแป้งไม่แข็ง ยังนุ่มอยู่ ผมว่านี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการทำแป้งของที่วราภรณ์เขานะฮะ อร่อยมากครับ ผมขอชิมเมนูถัดไป ชิมไปชิมมานี่นะฮะก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เหลือบไปเห็นว่าโต๊ะที่นี่เนี่ย เขามีดีไซน์ที่แปลกๆนะฮะ มันเป็นโต๊ะที่เลื่อนได้ คือปกติแล้วเวลาเราไปโต๊ะจีนร้านอื่นเนี่ยจะเป็นโต๊ะกลมแล้วตรงกลางจะเป็นเทิร์นเหมือนให้เราเลื่อนเพื่อให้แบบครอบครัวหรือคนที่มากินด้วยเนี่ยสามารถกินอาหารได้ทั่วๆแต่อันนี้เนี่ยด้วยความที่ร้านเนี่ยถูกเขาเรียกว่าปรุงแต่งให้มีกลิ่นอายของความเป็น modern เข้ามาผสมโต๊ะก็เลยจะเป็นม้านั่งยาว สองด้านแทน เพราะฉะนั้นการเลื่อนโต๊ะเนี่ยก็เลยถูกปรับเปลี่ยนจาก turn กลมๆเนี่ยมันเป็น turn สไลด์ข้างๆ เพื่อให้เพื่อนๆหรือครอบครัวที่มากินด้วยกันในแนวยาวเนี่ยสามารถ ที่จะเข้าถึงอาหารได้อย่างทั่วถึงหรือแม้แต่ว่าเวลาเรารออาหารและอาหารของเรายังไม่มาเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนโต๊ะข้างๆเวลาคนข้างๆเผลอนะฮะแล้วก็จกอาหารของเขามาได้
ในการดีไซน์ร้านในแต่ละที่นะคะก็ยังคงคอนเซปต์ของความเป็นจีนอยู่อย่างซาลาเปาเนี่ยก็คือทุกคนทราบว่าจะเป็นอาหารของคนจีนแต่จะมีความ modern ขึ้นมาจะมีความสมัยใหม่ขึ้นมา คือโดยที่วราภรณ์ไม่ได้จำกัดว่าทุกสาขาต้องหน้าตาเหมือนกันหมดอยากให้มีความหลากหลายในของบรรยากาศที่ลูกค้าเวลาเข้ามาในแต่ละสาขาจะได้เปลี่ยนบรรยากาศในการนั่งทานแต่ที่เหมือนเดิมคือคุณภาพและความอร่อยของวราภรณ์
เมนูต่อไปครับก็คือ ตีนไก่นะครับ <laughs> รู้สึกว่าหล่อเหลือรับประทานของเรานี้จะวนเวียนอยู่กับตีนอยู่หลายเทปแล้วนะฮะ เทปนี้ก็มีอีกเทปหนึ่งที่ เรามา หาตีนกินกันถึงเอสเพลนาดเลยนะฮะนี่เป็นตีนไก่ครับเป็นตีนไก่ที่ เขาเรียกว่า อบเต้าซี่นึ่งเต้าซี่มานะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง หอมเต้าซี่มาก เต้าซี่เนี่ยมันไม่เหมือนเต้าเจี้ยว เต้าซี่เนี่ยราคาสูงกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยร้านไหนที่ทำติ่มซำแล้วต้องการจะประหยัดต้นทุนเนี่ยมักจะไม่ค่อยใส่เต้าซี่เยอะเพราะมันจะทำให้ต้นทุนต่อจานต่อเข่งเนี่ยมันเพิ่ม แต่อันนี้เนี่ยใส่มาจนแบบกลิ่นเต้าซี่นี่แบบกระแทกแบบสุดๆระหว่างที่ผมนั่งดูดตีนสบายใจนะฮะผมก็ ขอ เอื้อมมือไปชิมซี่โครงหมูน้ำแดงของผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ รสชาติสบายตูมตามอร่อยมาก หอม มีทั้งกระเทียมมีทั้งเต้าซี่ด้วยฮะ แล้วก็หมูเนี่ยมันแบบ นึ่งแบบยุ่ยเปื่อยมากเลยผมว่าเขาต้องหมักก่อนเชื่อได้เลย ไม่งั้นซี่โครงไม่มีทางนิ่มได้ขนาดนี้ คุณคิดดูแล้วว่าผมยัดเข้าไปทั้งอันน่ะ เข้าไปได้ยังไงถ้ามันเหนียวใช่ไหมฮะ ผมกล้าพูดได้เลยว่า ไม่ใช่เฉพาะแค่ซาลาเปาที่วราภรณ์มีดี ติ่มซำทุกๆเมนูเนี่ยก็ยังอร่อยไม่แพ้ภัตตาคารจีนชั้นนำทั่วไปด้วย ไม่น่าพลาดครับกับวราภรณ์ทุกๆสาขานะฮะตอนนี้36สาขาแล้ว กำลังจะเปิดเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วย ใครชอบอาหารสไตล์นี้ไม่หนักจนเกินไปมีเวลาไม่มากแวะไปกินในรถซื้อไปทานที่บ้าน แวะได้เลยครับวราภรณ์ซาลาเปาครับเอาละครับ อิ่มสบายท้องไม่หนักจนเกินไปพร้อมที่จะลุยละครเวทีครับผมวันนี้รายการหล่อเหลือรับประทานนะฮะก็คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็คงต้องเจอกันใหม่ครับพุธหน้าทางช่องซักทีวีนะฮะวันนี้ขอตัวไปแสดงสิ่งที่ผมรักละครเวทีทวิภพข้อดีของโต๊ะที่มันเลื่อนได้เนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองกินเสร็จแล้วก็เลื่อนไปเลยฮะ แล้วก็เดินออกร้านสวัสดีครับ
อยากขอสักทีสักทีจะได้ไหม